สวัสดีนะครับผม
14 แรงแต่
ก็วันนี้นะครับมี EDI ไงพี่มันไม่เขียน EDI เลย
ใช่
เครื่อง EDI นะครับตัวนี้ 14 แรงนะครับ ของลูกค้านะครับ มันเป็นไงนะพี่อาการ
ไม่ติด
ไม่ติด
พอถอดออกมา
<laughs> อ่า
ตั้งที่หนองโกงเขาอะบอกว่าเฟืองทางในมันแตกสองอัน
อ่า ครับ
เขาก็เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยน
โอ้โห ครับ
ก็บอกลูกสูบแหวนมาใหม่หมดเลย
อ๋อ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยว เสียงมันทำไม เอาหมุนดิหมุนดิ
หนัก
โอ้โห ชาร์ปละลายใช่มั้งเสียงเนี่ย เนี่ยเสียงเหมือนข้อมันหลวมอะกึกกักกึกกักกึกกักแล้วหนักเลยหนืดใช่ไหม เปิดฝาหน้าดูเลย เปิดฝาหน้าอย่างเดียว ถอดชาร์ปมาดู
แล้วซื้อมาสูบน้ำอย่างเดียวแล้วใหม่ๆเลยนะไม่ได้ลงไร่ลงนาเลยตั้ง
อันนี้พี่ซื้อแกะกล่องมาเลย
แกะกล่องเลย
แพงไหมเนี่ยรุ่นนี้เมื่อก่อน
20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาทก็ถือว่าถูกนะ ซื้อใหม่อะถูกครับ ขนาดเครื่องคูต้ามือสองก็ยัง20,000 30,000ยังมีเลยนะครับ
ใช่
แต่ก็คือจะซื้อเครื่องแท้มันจบกว่าพวกเนี้ยนะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะลื้อดูนะครับ พี่อยู่ที่ไหนนะพี่
หนองกลมภูมิราม
อ๋อผมพิรามโอ้โหมาไกลเลยพี่ <laughs> โอ้
ไม่ก็ถามว่ามาเรื่อยอ่ะ
เนี่ยอนามัยเมืองเก่านะครับ
แม่ที่ผมโทรมาว่าอยู่ตรงไหนนะ
อ๋อครับพี่ ก็คือพิกัดร้านนะครับ อนามัยเมืองเก่า หรือไปพิมพ์ใน Google นะครับร้านสมคิดนาดอนสำนักวิสาทนะครับ ก็ขึ้นเลยนะครับ ก็ถ้าใครจะมานะครับ อยู่ติดอนามัยเมืองเก่าพิจิตรนะครับ จับ GPS มาที่อนามัยเลยก็ได้นะครับ ถึงบ้านเลยนะครับ ก็จากที่หมุนดูอาการนะครับ ผมเดาเลยนะครับว่าน่าจะชาร์ปละลายนะครับ แบบนี้นะครับ หมุนหนืดๆแบบนี้นะครับ แล้วเสียงข้อมันหลวมไง ฮะต่อ เสียงมันข้อมันหลวมเลย ลองยักข้อดูก่อน หรือไม่ก็ชาร์ปหลวมรับหลวมมากก็เป็น
เวลาใช้ไปเมื่อก่อนอ่ะ
ครับ
มันกระพืออ่ะมันเร่งไม่เรียบเราสูบน้ำน่ะมันตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ผ่อนเร่งผ่อนเร่งอยู่นะ
อยู่นั่นน่ะ
อ๋อมันไม่นิ่ง
ไม่นิ่งเลย
พี่ถ้าเจอการนี้นะพี่จะทดวินให้เล็กลง เพื่อให้เร่งได้มากกว่าเดิมรถอ่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่วินใหญ่ใช่ไหมพอเราเร่งปุ๊บมันออกมากเกิน
ปกติใส่หน้าสี่ครึ่งผมก็เอ๊ะ
ใช่ ไม่เพื่อที่จะทดลงนี่ไม่ใช่อะไรนะจะให้มันเร่งได้มากขึ้น น้ำได้ออกเท่าเดิมอะไรเงี้ยถ้าเกิดบางคนมาใช้ในรอบแบบวินใหญ่ปุ๊บมันก็ต้องเบา
อืม
เวลาน้ำมันออกมากเกินเราก็ต้องเบาใช่ไหม
อืม
พอเบาปุ๊บมันก็กระพือตรงเนี้ย สไตล์มันจะประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นไดเรกเนี่ยเครื่องเนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
อ๋อ
พอเครื่องไดเรกมันชอบหอบ
ไม่เป็นไร เขามีสามครึ่งอยู่ สามครึ่งกับสี่
ดูดิหลวมไม่ทับอ่ะ เยอะไหม เยอะเหรอ โอ้โห โอ้บูทปลายข้อไปเนี่ย เห็นไหมบูทใน ต้องรื้อลูกสูบออกมาดูแล้วไป
อืม มันหลวม
บูทมันหลวม
ถึงที่แล้วไม่เอาละ
<laughs> เอา สำโลกไอ้น้องออก ขออย่าให้ชาร์ปละลาย <laughs> ในงานจะใหญ่
แผ่นทวงก็เชื่อมมาเนี่ย
เอากันหลุดนั่น มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดฝาสูบนะครับเปิดฝาสูบดูนะครับ คือที่ผมมองเมื่อกี้นะครับ มาบูทปลายก้านนะครับเหมือนมันหลวมจัดเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลื้อดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวดูชาร์ปดูอะไรด้วยนะครับ
รวยตายรวยจริงตายด้วย
<laughs> อ่ะนะครับมาดูที่มันเกิดอะไรขึ้นไอ้น้อง นี่นะครับบูทนะครับ ลุนออกได้เลยนะครับ
ลูกปืนครับ
แล้วก็
ลูกปืนเนี่ยนั่น
โอ้โห แล้วก็เอาไปดิ พอได้ไหมเรา
ผมว่าหลุดคาเสื้อเลย นี่แหวนเขาเนี่ยแหวนการลูกปืนนะลุ้นลูกปืนนะ
อ๋อ มันเป็นงี้เองมั้ง <laughs> หาซื้อยากนะครับแหวนตัวนี้นะครับผมจะบอกไว้เลยนะครับ ต้องสั่งบริษัทนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็บอกลูกแหวนใหม่เวลาดูดิ หลายอย่าง เราล้างเลยจะเห็น แล้วข้อเป็นไง
ดูดิ
โอ้โหมันละลายติดหมดเลยเนี่ยน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นน้องเนี่ยลองหมุนข้อมาดูดิ หมุนเดป่ะโอ้โหเยอะ แม่ดูหมุนข้อให้ดูเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็น
เอาหมุนเข้าไปเอา
ไปงี้ดิ มางี้
คอเวียงมันอยู่ตรงไหนที่ต้องดูเนี่ย นี่นะครับนี่เรียบร้อยอ่ะนะครับก็อ่ะถอดออกมานะครับ โอ้โหแล้วเชื่อมแผ่นทวงอีก คราวนี้มันจะเจียลำบากนะครับเวลานั่น เขากลัวหลุดขนาดนี้เชียวเนี่ย ขาดได้น้อง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม เป็นไงช่าง เป็นไงอ่ะกูไม่อยู่
อืม ตัวไม่อยู่
แล้วออกมาทำไมเนี่ย ไม่คลายนอกก่อนแล้วก็ต่อกออกไอ้น้อง เขาออกยัง
ไปเกียร์ให้มันแน่นๆเลย
ดีนะเขาไปแต้มในมาด้วย
อืม มีแค่4 จุดนั่นแหละดีไม่ลากยาวอ่ะ
เอาโอเคครับผม เดี๋ยวก็ลูกปืนนะครับจะเปลี่ยนเพราะว่า มันหลวมนะครับ เยอะเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดข้อมาเจียนะครับ ครับน่าจะต้องเจียบูทด้วยนี่แหละตัวเนี้ยนะครับพอกินเป็นร่องเลยนะครับเนี่ย เอาโอเคลองดูนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้อเหวี่ยงนะครับ ดูนะครับความที่ว่า ชาร์ปมันไหม้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ช่วงตัวเนี้ยนะครับ ตรงนี้นี่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับลายนะครับ ก็อาจจะทำให้แรงดันมันตกได้นะครับ เวลาเรารอบเดินเบาพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่จะเป็นกันบ่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับคูโบต้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเจียทั้งสองด้านเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้โอ้โหเป็นร่อง นี่ดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเจียข้อแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับก็ ตอนนี้ก็เจียเสร็จหมดแล้วทั้งสองบ่านะครับ เห็นนะครับ จากบ่ารอยเดิมนะครับ ที่ว่ากินเป็นร่องนะครับนี่นะครับ เจียใหม่แล้วนะครับ ขัดให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งข้อด้วยนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้มันข้ามไซส์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตอน ทีแรกถ้าไม่ข้ามเลยมันจะอยู่ประมาณ 0.25 นะครับ ตอนนี้มันเจียแล้วมันไม่หมดรอยนะก็ต้องเป็น 0.50 นะครับ ก็เป็นไซส์ 20 นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ยังเหลืออีกได้ประมาณอีก2ทีนะครับ จะตันอยู่ไซส์ 40 นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดเอาไปประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม
แล้วอะไรมาใส่ให้ติดให้ก็ไม่รู้น่ะ
<laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะเริ่มประกอบนะครับ ก็ <coughs> แหวนนะครับ แหวนตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แหวน ล็อกบ่าลูกปืนนะครับเพราะแหวนเดิมมันเป็นแหวนบางนะมันไม่ได้นะครับ
ตัวนี้ลาย
พวกนี้มันถ้ามันเกิดการดันไปดันมามันจะงอนะครับ แหวนพวกนี้นะครับ ก็ลูกปืนแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ เป็นไง อ๋อนี่บูท ก็น่าจะเจอสาเหตุนะครับ ตรงที่ว่าทำไม น้ำมันเครื่องถึงไม่ขึ้นนะครับ ก็คือแกะออกมานะครับ ก็มี ไอเนี่ย มันขาดไม่ใช่ตัวเดียวแล้วก็เนี่ยรอยมันขาดเนี่ย ขาดแล้ว มันทำให้น้ำมันเครื่องรอบต่ำๆมันไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บูทลายเป็นร่องเลยนะครับ เห็นนะครับอันตรายนะครับบูทมิเนียมนะครับ ก่อนนี้เจียให้ใหม่หมดแล้วนะครับหายห่วงนะครับเห็นนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ เป็นไงช่าง
โอ้ยมันไม่
บูทเราให้ยัง ลูกยางก็ออกกันเนอะที่มากระบูทแต่เอาลูกยางนู้น
คุณป้องขอ
เพราะบางทีนะครับตอนใส่ บูทนะครับตอนใส่บูทมิเนียมลงกับไอ้ครับตัวเหล็กเนี่ยนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับไอ้ตอนกดนะครับบางทีโอลิงมันปิ้นหนีนะครับ เอาเก็บไว้นะ เอาไว้ใช้ได้
ตองนั่นที่
เผื่อใครมันขาด
ตอง
เนี่ยนะครับ
ที่ตูดแถวนี้
เอากันนะ เพราะว่าถ้าเรากดไม่ดีนะครับเวลา โอลิงมันหลุดหรือว่ามันขาดแบบนี้นะครับมันก็มีเปอร์เซ็นต์ ที่จะน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันกันน้ำมันเครื่องอยู่นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันจะต้องฉีดเข้ามาหาตัวนี้ก่อนเพื่อจะมาเลี้ยงข้อนะครับ ถ้าเกิดไม่มีโอลิงตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ รอบต่ำน้ำมันไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ หรือเวลาเครื่องร้อนน้ำมันลงเองนะครับ นี่นะครับ มาดูใส่เองเดี๋ยวพอ นะครับก็ เป็นไง เนี่ยนะครับวิธีการตอกอย่าเอาไม้อย่าเอาเหล็กไปตอกโดยตรงนะครับเพราะว่าหัวมันโคจะบานนะครับตัวนี้นะครับ เวลาอัดลูกโป่งลูกปืนออกมันลำบากนะครับ เนี่ยนะครับหยอดน้ำมันหน่อย โครงเสื้อนี่ฟิตดีเนาะ โอ้โหรอยหัวโดนอะไรเนี่ย ท่านต่อ
ไม่รู้
โดนช่างเองหรือว่ายังไง
อัดออกไม่ได้ตอกออก
ช่างทำมาทำไมทำอย่างนี้ให้ผมดูนะ
ขูดได้ยัง ครับ
พอไปดูก็ยังไม่ได้ถอด แต่พอมาวันรุ่งขึ้นนี้
แล้ว
แล้วแหละ
เขาอาจจะยังไม่วางอะไรพี่
ไม่มีเครื่องนะ
มันมีเครื่องด้วย
เขาทำกลางคืน
วันร้อน
เออ
แต่ลูกปืนนั้นเป็นลูกปืนเก่า ที่ใส่มานะแต่ลูกปืนใหม่เนี่ยพี่บอกใช้ไปครั้งเดียวดิหลวมขนาดนี้ไม่ได้ใช้เนี่ย
ยังไม่ได้ใช้เลย
<laughs> ไม่ได้ใช้
ติดไปซ่อมไปยังไม่ติดเลย
ครับ
คุณต้องขอทาน
ฉันบอกว่า
อ่า
มีบ่นคิดเจ๋งเลย
อืม
เสียไปเป็นหมื่นแล้วยังใช้ไม่ได้
อืม
คราวนี้ได้เลย
อืม
แต่บอกไม่เชื่อดูคลิปให้ดูคลิปเลย
อืม
เขาก็นอนดูอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
อืม แต่อย่างเงี้ยมันเราอุ่นใจอย่างหนึ่งคือว่าเราเห็นตอนประกอบตอนอะไรกันแล้วถ่ายคลิปให้ดูอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ อีกอย่างเห็นช่างเขาล้างแล้วบอก
อ่า
หยิบชิ้นได้เพราะอ่านมาโอ้โห มันไม่ใช่ชิ้นเล็ก ชิ้นเบ้อเร่อเลย
ลืมมีดผ่าตัดไว้ในเครื่อง
ทำนองนั้นแหละ ทำนองว่าลืมมีดผ่าตัดไว้ใน ท้องนั่นแหละ
อ๋อตามันนี่ เนี่ยใช่
เดี๋ยวไปดูนะผมซ่อมเครื่องนี้ไปนะ เดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
ตอนที่หันหน้าเลยนะ
อ่า
บอกเออ
ไปลองดูพี่ <laughs> เพราะว่าบางทีอ่ะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยว
บางสิ่งบางอย่างอ่ะไอสิ่งเล็กๆน้อยๆบางทีเขามองข้าม
ถูกครับ
เนี่ยไออย่างบูทไลน์เนี่ยบางคนใช้ไปก่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้เลย อะไรไม่ดีต้องเปลี่ยนเลยพวกเนี้ย
เพราะผมเคยไปซ่อมแล้ว มันใช้ได้ไม่ถึงปีเป็นอีกแล้วไงเราก็เอ๊ะ
ครับ
มือไม่ถึงแน่เลยเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะไม่ใช่ว่าซ่อมนะ
อ่า
อย่างน้อยมีเห็นละเดี๋ยวต้องมาถาม พวกกันนะ RP 10แรง 110แรงกับ120เห็นบ่นแล้วฟันไปลงสี
อืม <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็ เติมลมอะไรพี่ อ๋อได้
มันจะขึ้นไปถึงแล้ว
แย่ๆมาหน้าหน่อยพี่แย่มาหน้าหน่อยผมสายจะไม่ถึง อ่ะนะครับก็ตอนนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับมีปัญหานะครับคือเนี่ยอ่ะลองที่ช่างต่อมีปัญหาอะไร นี่นะครับติดเลยนะครับ ก็ผมสังเกตตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าก้านตัวนี้นะครับมันเหมือนคล้ายๆเป็นก้าน ET นะครับ อีกคราวเนี้ย เครื่องมันเป็น104นะครับ104จะชักยาวขึ้นนะครับจะชักยาวกว่า ET ประมาณ6มิลนะครับ ขึ้น3ลง3นะครับ แล้วคราวนี้ มันหมุนแล้วมันก้านมันไม่ติดเพดานเครื่องนะครับ ถ้าแกะมาดูดิ ทำอย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนก้านใหม่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นก้านเดิมจากโรงงานหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
ถ้าเป็นโรงงานเดิมมันจะไม่ติดอย่างนี้หรอก อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาก้านมือสองมาให้ดูนะครับ
จำได้ว่าไอ้ตอนที่ถอดผมไปจับดูแล้วก็ยังถามว่าเอ๊ะ ก้านมันครึ่งเสี้ยวพระจันทร์งี้เหรอ เขาว่าอย่างนี้แหละ ไม่ถอดมาผมยังนึกไม่ออกเลยนะ
ผมเอะใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดอยู่เว้ยมันก้าน95เนี่ยมันจะว่าเขาใส่กันได้ยังไงเว้ย นะครับก็เนี่ยนะครับก้าน104 1-5นะครับจะต้องทรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะอธิบายดูนะครับอย่างที่คนไม่เคยสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาก้าน95มาให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อันนี้นะครับก้าน104นะครับนี่ครับ140นะครับ มันจะงอนะครับแบบนี้นะครับ แต่95มันจะตรงแบบนี้นะครับ แต่เวลาถ้าเราเอาตัวนี้ไปใส่104นะครับไอ้น็อตตัวเนี้ยนะครับเวลาอยู่บนเนี่ยมันจะติดเพดานบนนะครับ เพดานบนเครื่องอย่างเงี้ยนะครับเวลาหมุนขึ้นมานะครับ แต่ตัวเนี้ยนี่มันจะหลบเนี่ยนะ เวลากระดกกันมามันหลบปุ๊บเนี่ยมันจะไปงี้เลยปุ๊บอย่างงี้
อืม
แต่อีนั่นมันกระดก
กระดกติดมุมหัวน็อตเลย
ใช่เนี่ยปื๊ดเนี่ย มันก็กระดกไปงี้เนี่ยนะครับมันจะชนนะครับเนี่ยนะครับมุมนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปทรงนี้นะครับก้านนะครับ
ก็ได้
สองรอบแล้วคือหลายรอบแล้วเนี่ย
สามรอบ
คูต้ามาเนี่ย
ใช่เป็นใน EDI
อ๋อ ไม่รู้ว่าขอไปงั้นเนี่ย
<laughs> คล้ายๆกูตาเลยพี่
อะไรคูโบต้า
มาถอดมาดูดิ
ท่อนี่พี่ตีเองเหรอครับหรือ
สั่งมาพี่
อ๋อ
เนี่ยนะครับ นี่ก้านที่ถอดออกมานะครับดูนะครับ
หรือว่าตีเองได้ตีเองได้พ่อมาใส่ตีพ่อมาใส่มั้ง
นี่นะครับ
แค่ตึงเนี่ย
มัน คนละอย่างนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยว ใช้ก้านตัวนี้แทนนะครับ
อืมตายซะแล้วจะไปถามก็
นี่นะครับ ก็มาดูนะครับ รอยเขาเจียมานะครับนี่นะครับ นี่นะครับเจียหลบนะครับมันคงติดนะครับตั้งแต่แรกนะครับ ไอ้คราวนี้ อย่างที่ผมบอกว่ามันติดหัวน็อตนะครับ นี่เขาก็เจียหลบมานะครับ มันก็ต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับตอนเจียหลบนะครับมันต้องหงายขึ้นแบบนี้ ทีนี้เวลาเราซ่อมครั้งใหม่เงี้ยบางที ตอนขันน่ะแต่ละคนมันขันแน่นไม่เท่ากันนะครับน็อตนะครับ เหลี่ยมมันอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแบบนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะชนเพดานบนนะครับ นี่นะครับ ไม่ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเปลี่ยนก้านใหม่นะครับเป็นก้านมือสองนะครับผม โอเคนะครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนบูทเลยเปลี่ยนใหม่ นะครับเดี๋ยวมาดูลูกปั๊มหน่อยนะครับ ก็พี่ก็สงสัยว่าทำไมมันถึงไม่ออสไม่อะไรเลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่ว่า <laughs> มันไม่ใช่ปั๊ม ET 95นะพี่ <laughs> เพราะว่ามันใช่คน
มาก็ไม่รู้
กับปั๊ม ET 95คนละตัวกันนะครับ
ผมมั่นใจเลยผมคุณ
มา ลือดูกันนะครับ
ไม่ใช่ว่าจับผิดนะเราก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไร
ไม่รู้ก็ดูในคลิปได้
ใช่อะสิ
ลองดูดิ
ดู ที่เขาไลฟ์เราก็ตื่น ทีนี้เราไม่ได้ไปดูก็ยังเห็น
เปิดกล้อง
มีครบปะนะ อันนี้เป็นปั๊มใหญ่นะครับ เดี๋ยวถอดแกนปั๊มมาดูที่สึกไหม
ผมอยากจะเนี่ยที่ผมซื้อเนี่ยเพราะไม่อยากย้ายไงเพราะผมทำงานอยู่นี่เมียอยู่บ้าน อันไหนวิ่งไหนแห้งแรงไหน
ไม่ใช่ผักเลยนะ
อะไรอะ
โจ๊ก
โจ๊กอะไรก้าว
ลูก
ไหนลูกปั๊มอ่ะ
ยัง
อ้าวนะครับถ้าแกะมาดูหน่อยดิมันดูแกนเกินมาลายเปล่า อันนี้นะเป็นปั๊มเดิมมันนะครับ เอาเช็ดหน่อยดิโอ้โหมองไม่เห็นเลยน้อง
ทั้งปั๊มทั้งหัวฉีดนะหนู เช็คเลยบอกตรงไม่มั่นใจเลยพอเห็นอย่างนี้แล้ว
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยดีกว่าพี่เนาะเพราะว่าดูแล้วมันก็หมดสภาพแล้วเนี่ย
เปลี่ยนไปเลย
เอาโอเค เดี๋ยวลูกปั๊มหัวฉีด เอาแล้วเอาของ NLR ไป เนาะมันจะได้ประหยัดไปเยอะหน่อยแต่ก็ดีใช้ดีครับ
นั่นแหละ
โอเคนะครับก็เจ้าของสั่งให้เปลี่ยนเลยก็เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับปั๊มหัวฉีดเช็คทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปใช้ของ NLR นะครับ ใช้ดีประกัน6 เดือนนะครับหัวฉีดลูกปั๊มนะครับมีปัญหาก็โทรเข้ามาเลยนะครับเปลี่ยนฟรีนะครับ โอเคนะครับ นะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองให้ช่างต๋องหมุนดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเกจแรงดันนะครับว่า หมุนแล้วเนี่ยมันต้องให้ขึ้นนะต้องให้ขึ้นรอเลยนะครับ คือปั๊มน้ำมันดีมันต้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โหเราอยู่ในหลืบด้วยนะเกจแรงดันเอา
เร่ง
บ้านเออพอ
โอ้ยเดี๋ยวเกียร์แตกค่อยๆ <laughs> ขึ้นล้อแล้วนะครับเขียวแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับ เอ้า
เร่ง
เฮ้ย
ดึงสายเลยดึงสายได้ไหมสายเนี่ยสายยาว
โอ้สายยังไงไง จะขาดไหมอ่ะ เฮ้ยมันขึ้นผิดทางแล้วเลยเฮ้ยเนี่ย มันขึ้นบนออกเอา เออ ปั๊มหัวฉีดใหม่นะครับ นั่น ลือแล้ว <laughs> ถ้าสูบน้ำก็ต้องเร่งให้รอบมันลอยสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะหอบนะครับเครื่องตรงนี้นะครับ ที่ว่าเป็นเครื่องไดเรกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองกำลังกันหน่อยน้อง เดี๋ยวลองเทสกำลังดูนะครับ อ้าวกดไป อีก ทางต่อช่วยเหยียบหน่อย ช่วยเหยียบหน่อยแท่นมันดังอ้าว ทางตัง อ้าวกดอีก อีก เป็นไงได้ไหม ได้แก้ว ได้ทุกเครื่องเลยอ่ะ เดี๋ยวลองรูด อีกทีอีกที เดี๋ยวลองดูรอบต่ำๆหน่อยอ้าว กดไป อีก ไง ได้แค่โอ้โห
ไม่ได้แล้วไม่ปล่อยออกไป
<laughs>
รู้เลยว่าทำไมไม่ได้อะ
เออ
โอ้ยเนาะ
ลูกยางมันขาดวะ
ไม่ขาด
มันให้ตัวเองพี่มันดังแท่นผมทางต่อไม่เกี่ยวดิ เหยียบให้เงียบอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับเบาได้นะครับ
ใจ
ติดมือดีซะด้วยเริ่ม
แล้วตาก็ไปนั่งรับควันอยู่ตรงนั้นเอง
โอเค
โอเคแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรจะบอก สายเส้นนี้ตันว่ะ นี่
ก็ระบายอ่ะ
น้ำมันขึ้นที่ ขาคันเร่ง ดึงออกมาดูดิ
เดี๋ยว10
แต่เบาโอเคเลยอะ เหมือนซื้อไปใหม่ๆเลยฮะ
ให้มันให้ก๊อฟเอาข้าวไปดิ
มันจะมีเครื่องมานะตอนบ่ายตอนเย็นตัวนึง
ใช่
มันเร่งไม่ขึ้น
อุ้ยไม่ใช่ข้าวโจ๊กก็ไม่ใช่คอฟฟี่ไอ้ของก๊อฟ เราจะได้ป้อนลงไป มันไม่ให้กินนมอยู่เมื่อกี้เนี่ย
แกมาดูดิ ตันไหม แหมมันตาเห็นเลยน้อง มาดึงมา
ตันได้ไงนะ
<laughs> ทิ้งไม่ได้ขนาดนี้ <laughs> ถ้าไปเห็นว่าน้ำมันออกเลยรู้ไม่รู้เลยว่าตันเนี่ยเอา
ออกที่ไหนออกที่
มันจะดันออกทุกตามขาคันเร่งมั่งอะไรมั่งถ้าน้ำมันพวกนี้ตันนะ
อ๋อ
บางคนก็ไอ้นี่พุ่งหายเลยเนี่ยถ้ามันหลวมอ่ะ
อ๋อมันเด้งปุ๊ดเลยนะ
ใช่มันหารูระบายออกไปได้ ตรงนี้ตันไหมไอ้ล่าโดนเอาใส่ไปตะแกรงก็เนี่ย
ยาก ไม่ตันได้ไงฮะ
พวกนี้อยู่ดีมันจะไม่ขึ้นมาได้ลักน้ำมัน ถ้าเดินในรอบต่ำๆขนาดนี้เป็นไปไม่ได้เลย นอกจากสถานที่ออกไปได้แล้วเนี่ย ลองติดดูไป พยายามเช็คทุกคันในลมตรงนี้
ไม่มี ตะกี้ไม่มีอะไรแล้วมันกินกันหมดเกลี้ยง
ไง ได้ไหม
อะไรก็ไม่มีแล้วตะเกียง
เวลารถจอดนานๆนะครับมันชอบไปอุดนะครับพวกนี้นะครับรูนะครับ
ลีล่าอะไรมันชอบเนาะ
ใช่ เอาจี้ดิ
เมื่อวันนี้
ที่หมุนที่หมุนที่ดูลมที่ออกว่ะ
มันหมุนไปไหนวะ
หมุนแป๊บเดียวหายไปอ่ะ เลยห้อยไว้ดิ
เนี่ย
เอว
ถ้ามึงไปวางไว้ตรงเนี้ย
อยากหายดิมันเหนื่อยเนี่ย
มันเป็นคนเอามาวางไว้แท้ๆแล้วก็เอาผ้ามาปิดแล้วมันก็หาย
ใส่เผาไว้ก่อน
เดี๋ยวฟังเดินหา
แล้วก็เดินหา
โอ้เหนียงลมมาเลยตรงนี้
เออต้องงั้น เสียงความถูกต้อง
ดูดิลมออกไหม โอเคนะ โอ้ติดมือก็เดินไม่ได้ไม่ได้ โอเคนะครับ ไม่ หอบนี้พวกชอบเลยเนี่ย แต่ <laughs> รถสูบน้ำไม่ชอบเลยหอบเนี่ย
ไม่ชอบ
โอเคนะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 89นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ